Weak Hero จากเว็บตูนชื่อดังสู่ซีรีส์คนแสดง หนึ่งในซีรีส์ที่เหมือนจะมาดีตอนซีซั่น1ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนบทบาท บทหนัง บทการ์ตูน บทภาพยนตร์ หรือบทอะไรก็ช่าง แต่ต้องยอมรับเลยว่าซีซั่น1เป็นอะไรที่เข้าใจได้และยังคงเอกลักษณ์ของเว็บตูนไว้อยู่บ้าง แต่พอมาถึงซีซั่นที่ 2 หรือคลาสที่ 2 อย่างที่เรารู้จักกัน จากการเกริ่นท้ายในซีซั่นแรกนั้นมาทำให้ซีซั่น2โคตรน่าดูและน่าตื่นเต้นมากๆ แต่พอได้มาดูจริงๆ มันกลับพูดไม่ออก บอกไม่ถูก แต่ที่รู้สึกได้แน่ๆเลยนั่นก็คือ มันน่าเบื่อกว่าซีซั่นแรกมากกว่าเป็นเท่าตัวเลย นอกจากซีซั่น1จะเสียงแตกแล้ว มาซีซั่น2นี้บอกเลยว่าเข้าขั้นผิดหวังสำหรับผมนะครับผมสำหรับผม คนอื่นจะสนุกยังไงไม่รู้ แต่สำหรับผมคือ ถ้าจะเปลี่ยนขนาดนี้อย่าใช้ชื่อว่า Weak Hero ดีกว่า เอาเป็นว่าก่อนจะเข้าไปพูดข้อดี ขอพูดข้อเสียเลยละกัน ตอนนี้ของเริ่มขึ้นละ หลังจากดูซีซั่น1จบ ผมไม่ติดอะไรเลยนะว่าเขาจะดัดแปลงบทยังไง เขาจะนำเสนอในมุมมองไหน เขาจะทำอะไรออกมาในชื่อของ Weak Hero เพราะซีซั่น1อาจจะดัดแปลงและแหวกตาจากต้นฉบับเว็บตูนไปหน่อย แต่เถียงไม่ได้ว่ามันสนุก มันลึกซึ้ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันยังมีความเคารพต้นฉบับ เอาจริงๆ เรามาพูดถึงจุดเด่นกันหน่อยดีกว่าสำหรับเว็บตูนเรื่องนี้ เอกลักษณ์ของมันคือพระเอกมันคือสิ่งหนึ่งที่แบกการ์ตูนไว้ได้ทั้งเรื่อง มันเป็นการ์ตูนที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆ ด้วยเหตุผลเดียวเลยนั่นก็คือบทและการครีเอทีฟการต่อสู้ ใช่ครับผม มันเจ๋ง ซึ่งซีซั่น1ยังทำได้ตอนเปิดเรื่อง แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมถึงทำแค่นั้น นอกจากนั้นเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มี แต่ก็ยังแอบแซมๆให้เห็นอยู่ พูดง่ายๆก็คือพระเอกมันฉลาด ฉลาดในการที่จะสู้ และจะสู้ในศึกที่ตัวเองชนะ แต่นี่มันอะไรกันหลังจากจบซีซั่นแรกไป แม่งมีดีแค่ปากกาเหรอคือผมชมเลยนะ คือผมชมการ cast นักแสดง ถึงโลกออนไลน์จะบ่นแบบเฮ้ย ไอ้นี่มันดูแก่จัง ไอ้นี่มันดูไม่เข้า ไอ้นี่มันดูหล่อไป แต่เราไม่เถียงเรื่องการแสดงว่าเขาทำได้ดี แต่นี่มันบทอะไรวะเนี่ย ยิ่งดูยิ่งหงุดหงิด เปลี่ยนจากพระเอกโคตรฉลาดกลายเป็นฉลากติดปกหนังซะงั้นน่ะ <laughs> คือสิ่งที่ทำได้คือไอ้บ้าตาขวางถือปากกาไล่สู้คนเนี่ยนะ มันเปลี่ยนจากความเท่ไปตลกเลยอะแล้วคือซีซั่น2เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้สมองคือมันอาจจะอ้างได้แหละพระเอก hurt อยู่ไม่ค่อยได้นอนกินยานอนหลับบ้าบออะไรก็แล้วแต่มันเถอะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ Weak Hero และมันยังพยายามจะนำฉากจาก Weak Hero มา service แฟนๆเพื่อเหมือนเอาคนที่ไม่ได้อ่านการ์ตูนมาทำหนังการ์ตูนน่ะนี่คือเหตุผลที่บอกได้เลยว่าคลาส1พอได้คลาส2พอเลยจากบทพระเอกที่ cast มาดีๆเล่นถึงบทบาทแม่งกลับกลายเป็นตัวตลกที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้อ่ะขาดเสน่ห์ยังไม่พอบทยังมาขาดลุ่งลิ่งอีกจบคือตอนนี้ผมยังดูตอนจบไม่จบนะครับผมไอ้ที่ค้างไว้ไม่ใช่อะไรเลยเพราะผมแทบไม่อยากจะทนดูต่อแล้วอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามึงจะยื้อทำไมวะตั้งแต่ EP 1 กับ 2 เนี่ยคือโคตรนานไม่ว่าเสียเวลาไม่พอยังขาดความดิบเถื่อนแบบซีซั่น1ที่พอจะทำได้อีก สรุปเลยนะฮะอึนจังเนี่ยมันกระจอกมากกว่าโรงเรียนแรกที่พระเอกย้ายที่พระเอกอยู่มาก่อนอีกเหรอคือมันเบื่อมาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วอะความอยากจะดูมันหายไปตั้งแต่ตอนที่3เอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> ความรู้สึกแปลกๆในซีซั่น1มันก็เริ่มจากตอนที่3เหมือนกันนี่หว่าแต่ก็อย่างว่าแหละฮะหลังจากตอนนี้ไปคือพยายามดูเพื่อให้มันจบเพราะคาดหวังว่ามันจะมีดีสักช่วงแล้วนะและยิ่งไปจนถึงช็อตที่มันควร service แฟนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนๆการ์ตูนหรือแฟนๆหน้าใหม่เพราะมันเป็นช็อตที่ปะทะกับหัวม่วงแล้วแม่งกลับกลายเป็นช็อตที่ฮาน้ำตาเล็ดไปเลยคือหลังจากจบฉากต่อสู้นี้ไปผมไม่คาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้อีกแล้วนั่นแหละครับผมจะใช้ชื่อเว็บตูนเขาทำไมถ้าเอามายำเละขนาดนี้ บอกเลยว่าเสียดายอะ <laughs> กลับกลายเป็นว่าซีซั่น1นี้ดีขึ้นมาทันทีเลยมันอาจจะไม่ได้ตรงต้นฉบับขนาดนั้นแต่เขาก็ยังโยงมาหาอึนจังจนได้และความมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ตอนท้ายของซีซั่น1นี่ที่มันต่อยกระจกหลายคนน่าจะจำได้นะครับผมมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับไปอยู่ในหนังเรื่องนึงถ้าไม่รู้ว่าใครเคยดูหรือเปล่านะตอนสุดท้ายมันก็ต่อยกระจกจบอ่ะ ซึ่งผมรู้สึกว่านี่อาจจะอ้างอิงหรือแบบว่าได้แรงบันดาลใจมาถึงฉากนั้นส่วนซีซั่น2หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนอีกาจังผมก็คิดว่ามันอาจจะอ้างอิงมาจากตรงนั้นด้วยก็ได้ฉากสู้กันกลางสายฝนโยนล่มวิ่งบวก อีกาภาคแรกชัดๆแต่ก็อย่างว่าเลยฮะฉากต่อสู้มันน่าเบื่อสเกลพลังก็ยังทำเทียบอีกาไม่ได้เลยคือไม่ได้หมายถึงพลังของแต่ละตัวละครนะสเกลพลังที่ผมหมายถึงเนี่ยคือการต่อสู้ที่ทำให้เราเชื่อได้ว่ามันสู้กันจริงๆอะว่ามันเจ็บพูดง่ายๆคือมันทำให้เราดูแล้วรู้สึกฮึกเหิมหรือที่ทำให้เราดูแล้วอินนั่นแหละแต่มันกลับทำไม่ได้เป็นฉากที่ดูแล้วไม่ enjoy อะไรเลยมันคือการตีกันแบบทื่อๆให้มันจบๆไปอะ ส่วนถ้ามาพูดถึงข้อดีแล้วจริงๆถ้าช็อตหัวม่วงน่ะมันทำได้ดีอ่ะผมรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นกราฟขึ้นของหนังเรื่องนี้เลยแต่พออย่างที่ผมปล่อยจอยละหลังจากจบฉากหัวม่วงคือในหนังมันไม่ได้หัวม่วงอะนะแต่ทุกคนก็น่าจะจำได้ดีสำหรับใครยิ่งดูการ์ตูนอ่ะน่าจะรู้เลยว่าไอหัวม่วงคือใครคือคนใส่แว่นแล้วแบบตัวจี๊ดๆน่ะนะฮะไอที่เอกลักษณ์เด่นๆน่ะไอหัวม่วง <laughs> ผมโทษทีพอดีผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ฮะคือข้อดีมันโยงมาถึงตรงนี้แหละประเด็นที่ผมจะพูดคือจากใจการ cast ตัวละครนักแสดงต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่หัวม่วงที่ผมพูดถึงนะทั้งเพื่อนพระเอกทั้งฝั่งอึนจังทำมาได้ดีฮะส่วนตัวร้ายหัวม่วงที่ผมพูดติดปากรวมถึงแบ็กนาจินเนี่ยจริงๆผมคิดว่า พี่หัวม่วงเนี่ยเหมาะจะเป็นตัวร้ายในภาคนี้มากกว่านะเพราะมันดูมีเสน่ห์ดูมีความลึกลับมากกว่าแบ็กนาจินอีกแต่แค่เขาทำมาไม่ถึงรู้สึกได้เลยว่านักแสดงที่ได้มาเนี่ยโคตรดีเลยนะแต่ทำไมบทมันไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้เราพูดถึงข้อดีอยู่ใช่ปะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละนะฮะ character ที่ได้มาคือดีมากดีทุกคนผมว้าวทุกการเปิดตัวละครเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แต่เรื่องบทแอคชั่นนั้นมา คือความเจ๋งในเว็บตูนเอาทิ้งไปเลย เพราะสิ่งดีๆในเว็บตูนเนี่ย เอามา adapt ไม่ได้ไม่พอ โยนของเขาทิ้งไปอีก <laughs> ก็ถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่พูดจากใจว่าผิดหวังครับผม จากใจตรงๆเลยผิดหวัง เสียดายที่รอเวลามาดู ก็นั่นแหละฮะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Weak Hero Class 2 Season 2 ภาค 2 ก็ว่ากันไปนั่นแหละฮะ คือพูดง่ายๆผมว่า Blood House อ่ะ ไม่รู้ว่าหลังจากคลิปนี้ได้ลง Blood House ได้ลงยังนะ คือ Blood House อ่ะเป็นหนังเรื่องนึง เอ้ยเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องนึงที่ผมดองไว้นานมากแล้วผมเลือกที่จะดู แล้วมันดีมากๆอ่ะ ดีมากจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำ Weak Hero 2 ผมแนะนำ Blood House เดี๋ยว ใน <laughs> Netflix เหมือนกันลองไปตามดูนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแหละ พอละ หมดละ จบละ สาธยายระบายมันออกมาหมดละสำหรับ Weak Hero Class 2 ก็ถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่ผมคิดว่า เฮ้ย ซีซั่น1มาอย่างนั้น เฮ้ย แต่ซีซั่น2มันต้องเด็ดแน่ แต่พอได้ดูซีซั่น2กลับไปดูซีซั่น1เหมือนเดิมดีกว่านะครับผม โอเค มาเอาไว้เป็นว่าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าละกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ ถูกใจยังกดไลค์นะ ติดใจลงกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่อง myplay Save ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าสำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อน see you goodbye ครับผม